ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมานำเสนอด้วยแหละ ตอนนี้เรามีสิทธิ์เรียนฟรีสำหรับโหมด Teamfight Tactics ใครที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage CoolRin Channel นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยล่ะ จากตอนแรกเนี่ย เขาจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ว่ากันไป 2 4 6 คราวนี้ Chrono เขา rework มาใหม่นะ จะได้ความเร็วโจมตี 15% สามารถซ้อนทับได้เรื่อยๆเลย 2 unit ทุกๆ 6 วินาที 4 unit ทุกๆ 2 วินาที และ 6 unit ทุกๆ 1 วิ
With
ไปเก็บ Chrono 6 วูคอง ให้ราคาดีกว่า Protector อ้าว ยิง ตัว carry ข้างหลังยิงฟรีเลยอะ3 carry ยิงยับ ยิงยับ
End of the timeline. Try to stop me.
วูคอง ฮ่าฮ่าดึง <laughs> นี่ก็มีโคโนเหมือนกัน โอ้ย โดนอัดมุม แล้วก็ต่อย โอ้โหปลดอาวุธด้วย เอสเลียว เจ็บ นี่อีกนาน ยิง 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 ตอนนี้ช้าอยู่ ยิงไวๆยิงไวๆเออ เริ่มไวแล้ว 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 โอ้เคลลินแบบ โอ้โหเคลลิน เคลลิน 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 <laughs> sniper รัว
End of the timeline, punk.
มิดฟอร์บัส เตอร์
Ready or not.
Here she comes.
โอ้มีอัปเกรดด้วย อัพ
Updating plugins.
ใส่โมเลโลให้กับราคาน เดี๋ยวค่อยถ่ายของ โอ้ ว้าว มีสัญลักษณ์ที่ใต้เท้ามิดฟอร์ด้วย บอกว่าเราอัปเกรดมาแล้ว เจ๋ง อะไรเนี่ย เคล อุ้ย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 ฆ่าเคลฆ่าเคล ซูม ปัง
Let us begin.
อัปเกรดอีกแล้ว
Integrating new hardware.
นี่คราวนี้เป็นสีแดง ลูเซียน3ดาว ไคซ่า โอ้อาริยะ เปีย เอ้ย โดน headshot ตาย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงเวลาท่านหญิงลงสนามแล้ว ไปท่านหญิง 2 บัสเตอร์ เก็บไว้ก่อน หูของ2ดาว แทนเลย เจอกับทีม สตาร์การเดียนซัสเลอร์ ยิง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 อุ้ยเต็ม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  เอาแต่ไม่ตายเลยอ่ะ มันแบบริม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 เอสเรียวยิง บัสเตอร์ บัสเตอร์ โอ้โหย เลือดเหลือน้อยมากแต่ละคนต้องเพิ่มมานาให้หน่อยแหละ ทีมนี้ไม่ไหว อ่ะ ซินด้าแรงมาก 3 ดาวที่แบบเบิร์ดแน่นอนอะตัวหนึ่ง มีฟอร์เหมือนกัน มีฟอร์ตี ปัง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 อุ้ยเขาว่าดิโอ้ยเราไม่มี damage อะ เอ้ยเริ่มแพ้แล้วนะ ขอสักหน่อยนะ แอส อ่ะ หายลัก พี่โฟตีปัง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 เอายังโดนเอสเรียวเหรอ ปัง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 หืมวงอย่างกว้าง แต่ damage ไม่มี <laughs> มีแต่มานากับหัวใจ ไม่มีของเวทเลย จะเอาอะไรดีเนี่ย ดูแป๊บ เอานี่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ต้องใช้แล้วตอนนี้ หลังบวก ฉันเลือกนาย เอาไป หามิดฟอร์เนี่ย เทสด้วย อ่ะ มาดู6โคโน เอาลิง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 เดินงงอ่ะเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไว้ไว้โยไว้โยไว้โย มิฟอร์ติด2รอบอะ52อุ้ย ฆ่าไอริเลียได้ไหม โอ้ยไอริเลียขี้ล้วงอะ ขี้ล้วงเอือ ไปเลเวล9เวลตายแล้วนะ ต้องหาเจอ2ซาสเลอร์ ตีเราได้มานา สักที เฮ้ยเป็นฟอร์2ตัว
Ready or not.
ทัน มาดีครับ2ดาวแล้ว โอ้โหลอย
For life.
อุ้ย เร็ววิฟอร์ เต็ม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 โดน
Live.
ลูกบอลเนี่ยแหละเต็มเต็ม โอ้ยสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
Must press on.
test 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 เนี่ยเอ้า โดนตัวเดียว อาเต้ ปิ้ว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 มุมสวยมุมสวย ค่าคิวค่าคิว โอ้ยพี่ฟอค่าคิว โอ้ยโอ้ย อะไร เขียวแม่งเก็บหมดเลย เพชร2ดาว แทนเลย แพ้ไม่ได้แล้ว มิดฟอร์ เก็บมิดฟอร์3ดาวนะ <laughs> อัปเกรด จัดมาให้หมดอ้าว ไข่
More guns, more glory.
มานี่สิ ให้ เอสแล้ว เอาเลยเทสส่งตะเกียงส่งตะเกียง วืบ ชินเฉาตัวน้อยส่งตะเกียงต่อ มิดโฟ นี่ครับเอาตีอัดหน้าครับ อุ้ย ข้ามัน
This planet will be purged of
บายบาย ลืมกดอัดอ่ะ <laughs> เฮ้ยดีนะที่มาเช็คตอนนี้ เศร้าจริงๆอะช่วงนี้ทำงานหนักเลยเบอร์ ไม่ใช่เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอนะ เบอร์จริงๆ จากเกมนู้น ได้ข้อคิดว่าเล่นแค่4โคโนก็พอ 6 มันแพ้หลายทีมอยู่อะ แพ้ damage burst แพ้เวท assassin เกราะ
The galaxy must be purified.
เอาแค่ 4 แล้วก็หา comp หรือตัวอะไรมาแบกด้วย เราถึงอยู่รอดปลอดภัยมาถึงตรงนี้นะ สวยมากครับ สวยมากครับรูเซียน โอ้สตันบอย ดังหัก ราคา3ดาว ย้ายมานี่ดีกว่า นี่
The stars conspire against you.
เออจบ แล้ว อีกแค่ตัวเดียว ชนะ ลงมา เอสเลี้ยว3ดาวเดี๋ยวไม่ต้องจุ่มหา เอ้ย จั่วหา เอ็กโค
Every second matters.
ดูก่อน หยับมันนี่ ให้ใครวะเนี่ย มาก่อน โอ้ย แอสลอย ลงมาแล้ว ยิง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  ฉันเล่นซูม ปัง โอ้ นี่แค่2ดาวเนี่ย เฮ้ย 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 สตัน สตัน โอ้3ตัว โดนสตันตาย ได้โปรดให้เกียรติเชนผมด้วย ตัวกระจ้อยเลย มานี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เกรฟ <laughs> วิ่งมาแล้วก็ตาย วิ่งอ้อมมาแต่ไกล ยิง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  เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ เฮ้ย ไม่ตายเฉย อะไรเหรอ จะบอกให้เราขายได้แล้วใช่ไหม จะเล่น ไม่ เราจะแย่ง มาเจอกันหน่อย ดูแอสครับดูแอสโอ้ย โดน knock up แต่ไม่เป็นไรแค่มึนหัว มึนหัวเล็กน้อย อู้1-1 ปัง
No one escapes my bow.
แชดับ เพื่อนเพื่อนของชิ้นนี้น่าสนใจ ฮิวเต็มหลอดทั่วแมป ไม่เอาอ่ะ เขาไม่หลงกลง่ายๆไว้3ดาว
I am this world's reckoning.
ไปเคล ไปแล้วจ้า อันนี้ ไม่ปั่น เคี้ยวหวดเคี้ยวหวด แอสลงมายิง โดนสตัน ตันคืน ยิงโดนน็อกอัพ ตัน ตันตัว ตายแล้ ว
This planet will be purged of criminal filth.
แมป สวยชอบชอบ เปลี่ยนกันก่อน เดี๋ยวเขารู้ แต่ก็คงดูไม่ยาก
Stars compel me.
Now we prove our courage.
ดึง เพื่อ ต่อย นี่มิดฟอร์ตาย อ๋อมี GA ด้วยว่ะหาไปยิง ตายแล้วมิดฟอร์ เออ เอือ
With perfect tempo.
ใจแอนสเตเยอร์
The stars compel me.
หาโชแกต
Where am I needed?
โชแกต
Where am I needed?
นี่ไงโชแกต2ดาว เขา2ดาวยัง ยังต่อ โชแกต เอา2ดาวแล้วเหรอ มาฝ่ายสุดท้าย ฮุก เอ้า ไม่รอดนะ ตัวข้างหลังยิงฟรีเลย จบแล้ว GGWP
There is no dispute.
เย้เย้เย้